TikTok ว่ากูจะกลับมาเล่น Stick War Legacy ใหม่ Stick War Stick War War Stick War Stick War เขียนไงวะไอ้เหี้ย War เขียนไง War วออวออยวอวออยวอ เออ นั่นแหละ วออยวอ ไอสัตว์กูพูดดีกว่าไอ้เหี้ย เออ นี่แหละ Stick War Legacy ที่กลับมา กูจะเล่นมึง ตอนที่กูไม่มีเน็ต กูก็จะเล่นมึงเองอะ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะมาเล่นเว้ย แล้วกูก็จะหาเวลาตัดคลิปด้วย ให้พวกมึงได้ดูกันไง ไอ้เหี้ย ไปรอดีกว่า ดูพี่ที่อยากหาทำชื่อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
อยากเป็นเจ้าหญิง
กูต้องไปดูนะครับ
จัสมินจะพาพี่
พาพี่หน้า
หน้าตานี่คุ้นเคย
นี่ Stick War Legacy
โอ้ย นี่มันก็ดึกมากแล้วนะ แล้วกูก็หาเวลามาถ่ายเหี้ยตอนตี 2:40 วะเนี่ย แต่ไงก็ตามตอนนี้กูยังมีแรงถ่ายอยู่
ไอ้เหี้ย
แล้วอยู่ๆแม่งกูก็รู้สึกฮึดสู้ขึ้นมาเหมือนคนดูดน้ำกัญชามากเกินไป อะไรวะเนี่ย การยืนหยัดครั้งสุดท้าย นี่เป็นศึกสุดท้ายแล้วสินะ นี่จะได้เป็นจุดจบสักที จุดจบของการเสียเงินเนี่ย กูเสียไปกี่บาทแล้วไม่รู้เนี่ย มาอีกแยะ เอาอีกแยะ มึงเอาอีกแล้วมึงอยากตายกันนักใช่ไหม
แต่กูสายฟรี
นั่นแหละเล่นมันแม่งเลยดิไอ้สัตว์ โอ้ย เอานี่ไปกิน เอาเหี้ยปาไม่โดน เอ้ย ถ้าใครมันยิงไว้ไอ้สัตว์ เอานี่ไปกิน เอาเหี้ยปาติดนี่ กลับไปไอ้เหี้ย กลับไปหาแม่มึงสิไอ้สัตว์ ดูสิพวกมันเป็นไงบ้าง ไอ้เหี้ย หอกที่กูปาไว้มันยังคาอยู่เลยเนี่ย ไอ้พวกนี้มันร่วมมือกันเพื่อจะฆ่ากูคนเดียวเลยเหรอ บางทีพวกมึงก็โหดร้ายไปนะไอ้สัตว์ เอาอีกแยะ เอาอีกแยะ มึงเอาอีกแยะ ได้ ได้ ได้เลย มึงเข้ากันมาเลยไอ้เหี้ย มึงเก่งกันนักไม่ใช่เหรอ เอาหมอขึ้นมาช่วยอีกแรงดิ เผื่อหมอจะมีประโยชน์ ลุยกันเลยสหาย เล่นแม่งเลย เอาให้แม่งจมขี้ดินแบบไม่ต้องผุดขึ้นมาเกิดอีกครั้ง โดนธรณีสูบ โดนแดกไปซะไอ้เหี้ย กลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติซะมึงอะ ลุยเลยเว้ยพวกเรา ฮึบกระทืบ
กูกลับมาเล่นเครื่องเก่าแหละ ไหน
ไอ้สัตว์ โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาล่ะ วันนี้กู อะไรวะเนี่ย ไอ้
อ๋อ กูรู้แล้ว โอเค กูโหลดเสร็จแล้ว มา กูจะได้เล่นสักที เหี้ย ได้เวลากลับมาของกูแล้วนี่เหี้ยอะไรอีกโอ้ยเหี้ย การกลับมาของกูเนี่ย มันไม่ธรรมดายังไงล่ะ กูจำได้ว่ากูเคยเล่นตอนเด็กนะ แล้วกูก็ลบ กูเล่นกับเด็ก เด็กปัญญาอ่อนน่ะไอ้เด็กส้นตีน ส้นตีน เด็ก เอาปกติหรือยากดีเนี่ย กูว่าเอา ยาก ข้ามแม่งเลยกูไม่สน ว่าใครจะมาทำกูนี่เหี้ย กูไม่สนเหี้ยอะไรงั้นอ่ะ แต่กูว่ามันปัญญาอ่อน มาก แต่กูก็อยากเล่นล่ะมันมีปัญหา ที่กูเจ๋งไงจริง กูไม่โจมตีตรงนั้น
Attack. Defend.
ไอ้นี่ออก ถ้าติดแล้วไม่ได้ ไอ้เด็กเปรตเอ้ย อยากจะชิมมี่ ตัวนี้กูมีกระบอง มาดิ นี่เอาไม่เอา เร็วเร็ว
Attack.
กูมีแค่เนี้ย พอมึงลงได้นะอี
Defend. Attack.
กูกดลงอีกอันได้แล้ว มึงดูสิกูกดลงอีกอันได้แล้วโว้ย เอาปวดที่เหี้ย จะมูอยู่นั่นแหละ อัพ เย้ สงสัยกูจะต้องไปที่ตรง กูว่าขอไปเล่นกูขอไปปั่นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกูมาใหม่ไปละ เอาไอ้เหี้ยเอ้ย